เป็นม้วนใหญ่ครับ หนึ่งเราต้องเตรียมลวดไว้ก่อนนะครับอันดับแรกลวด เอาไว้สำหรับมัดเขาปกติเราใช้ลวดดำนะแต่คราวนี้อยากจะลองเปลี่ยนเป็นลวดขาวมั่งยืดให้มันกึ่งๆว่าจะตรงหน่อย เตรียมไว้ สังเกตกล้องเข้ามานะครับ close up เห็นตรงนี้ครับลายการม้วนของเขา มองขึ้นมาปึ๊บเห็นไหมครับมันจะเป็นม้วนอย่างนี้ ทรงนี้ใช่ไหมครับ เหมือนกับอะไรหมุนอย่างเงี้ยฟ้าบมันคล้ายๆทวนเข็มนาฬิกาใช่ไหมครับ แล้วดูลวดตรงนี้ครับ จุดนี้ สังเกตนะครับผมจะขยับให้ แผ่น เวลามันเริ่มตรงนี้สำคัญนะครับ เวลาที่เราจะกดลวดตัวนี้สังกะสีมันจะตีวิ่งออกไปด้านนู้น เราก็จับให้ปลายมันใกล้เคียงกับตัวตำแหน่งนี้ตำแหน่งปลายของไม้อัดนะครับ ไม่ต้องตื่นเต้นครับแต่ดีดแรงมากครับหน้าแหกเลยถ้าเกิดใครอยู่ตรงนู้น แล้ว เราแค่เหยียบไว้ครับแล้วปล่อยเข้าไป แค่นี้ นะครับ อีกนิดนึงเสร็จแล้ว ลวดที่เอาไว้เตรียมไว้เมื่อกี้ครับสมมติ เราจะม้วนจากทางนู้นมา เราก็แหย่ไปด้านนี้หนึ่งแผ่น นะครับ แล้วคราวนี้เราจะให้ผู้ช่วยม้วนมาครับผู้ช่วยครับเชิญครับแผ่นเดียวครับขอทำม้วนหน่อย ม้วนลองดูครับ คนนี้ก็เพิ่งม้วนครั้งแรกเหมือนกันครับ ก็เหยียบได้เลย ปึ๊บช่วยจับให้ก่อนครับอันดับแรกปึ๊บ ประมาณนี้ก็ได้ ดูว่าขอบเสมอกันนิดนึง ตรงนี้ไม่ยากแล้ว ไม่ต้องกดให้ขนาดอย่างนี้ได้ครับอย่างนี้โอเค พยายามรักษาอย่าให้มันใหญ่กว่านี้ ครับผม เดี๋ยวพอหมุนไปสักพักหนึ่งลวดจะโผล่ครับพอลวดโผล่ปุ๊บก็อาจจะเอาตัวนั่งครับ นั่งปุ๊บนั่งแล้วนั่งไปแล้วก็หมุนครับ โอเค ผมมีความรู้สึกว่า เดี๋ยวค่อยตัดเก็บอีกทีได้ครับประมาณนี้ หนึ่งแผ่นเสร็จแล้วก็จับตั้งขึ้น จบไว้ด้านข้างนี้เหมือนเดิมครับ เอาลวดสอดใช่ไหมครับ ลองทำเองเลยครับ เป็นตัวอย่างครับ เอาจบเลยเหรอ?